สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกครับ สวัสดีครับ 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 สวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับ ไหนเข้ามาแล้วก็ทักทายกันนะครับอยู่ที่ไหนกันบ้างนะครับสัญญาณชัดไหมภาพชัดไหมครับทักทายกัน เดี๋ยวรอคนเข้ามาก่อนมอร์นิ่งครับ สวัสดียามเช้าครับสวัสดียามเช้าครับ Morning ทุกท่านครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่สิริมงคลครับคุณมิ้นนะครับคุณ ต๊อปนะครับสวัสดีครับสวัสดีทาง Facebook ทุกท่านนะครับสวัสดีทาง YouTube ด้วยนะครับ YouTube ยังไม่มีใครมาเนาะ เดี๋ยว พูดคุยนะครับอยู่ที่ไหนกันบ้างก็ทักทายกันนะครับวันนี้ก็ คุยภาษาเซียนวันละคำแล้วกันนะครับภาษาเซียนวันละคำแล้วกัน โอเคแล้วก็เดี๋ยวแนะนำกันนะครับมีวันนี้มี ไปห้างไหมไปครับวันนี้ไปครับวันนี้เข้าพันทิพย์งามวานนะครับ แต่จะเข้าประมาณ เที่ยงบ่ายๆนะครับไม่เกินบ่ายโมงนะครับแล้วก็ตั้งแต่บ่ายโมงถึง5 โมงเย็นเข้าน้อยครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ย เดี๋ยววันนี้ผมช่วงเช้าเนี่ยผมจะต้องไป หลอมชนวนนะครับหลอมชนวนนะครับวันนี้วันศุกร์นะครับ จะได้มีความสุขนะครับวันนี้วันศุกร์ก็เดี๋ยวจะไปหลอมชนวนนะครับที่ โรงงานที่เขาจะไปปั๊มเหรียญนะครับจะไปปั๊มเหรียญชนวนเพื่อจะนำมาแจกนะครับในงานวันงาน ก็มีมวลสารเยอะเลยนะครับก็มีเหรียญ พระโบราณโบราณ เยอะเลยนะครับก็มีพระเกจิอาจารย์นะครับหลายสิบองค์นะครับมีนางกวักหลวงพ่ออิมมีเยอะเลยนะครับ มีพระโบราณเยอะเลยนะครับอาจจะเอาไป หลอมรวมเป็นชนวนแล้วก็ทำเป็นเนื้อนำฤกษ์นะครับ เดี๋ยวตอนเช้าจะมีพิธีเดี๋ยวจะอาจจะไลฟ์สดให้ดูนะถึงโรงงานแล้วเดี๋ยวอาจจะไลฟ์สดให้ดูนะครับ วันนี้ก็ มีนัดกับทางโรงงานไว้นะครับ ความหมายของคำว่าอยู่กับกงครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะ นิยามให้ฟังว่า ไอ้คำว่าอยู่กับกงเนี่ยเพราะว่ามันมีท่านหนึ่ง อาจจะเป็นท่านนี้แหละที่เป็นคนถามผมเมื่อวานนี้ นะครับ เดี๋ยวจะนิยามให้ฟังนะครับว่าอยู่กับกงคืออะไรนะครับอยู่กับกงคืออะไรเดี๋ยวเราเพื่อนๆเข้ามาให้ สักจำนวนหนึ่งก่อนนะครับสัก500-600 คนก่อน500นะ สวัสดีครับคุณบอมนะครับคุณบอม แป๊บเดียวขออีกสัก2 นาทีนะครับ คุณบอมเพื่อนบอมท่าพระจันทร์ผมนี่วันนี้มันเจอกันนะครับมาแล้วครับทาง YouTube เข้ามาแล้วครับเรามันก็เด็กช่างสวัสดีครับเชียงใหม่ฝนตกครับขอบคุณครับ จริงๆแล้วในวงการพระเนี่ยมีอะไรที่ น่าสนใจน่าเรียนรู้เยอะแยะมากมายครับเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะเหรียญนางกวักที่ผมจะทำเนี่ยนะครับก็ เปิดจองไปแล้วนะครับก็ใกล้เต็มทีแล้วนะครับก็ใกล้วันที่จะปลุกเสกวันที่5กันยานะ วันที่5กันยานะครับ5กันยาก็คือวันเสาร์ที่5กันยานะครับก็เดือนหน้าต้นเดือนหน้านะครับแล้วก็ หลังจากปลุกเสกก็อีก7วันก็รับของได้เลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็ วันนี้ผมจะไปหลอมโลหะหลอมชนวนนะครับเพื่อจะไป ทำเหรียญนำฤกษ์เพื่อจะมาแจกนะครับ ใครเข้ามาแล้วแชร์ด้วยนะเดี๋ยวจะได้ ร่วมกันนะครับเดี๋ยวจะได้มาแจกด้วยกันนะครับ เดี๋ยวจะแจกด้วยกันนะครับ เนื้อชนวนเนี่ยนะครับเนื้อชนวนนำฤกษ์เนี่ยนะครับก็จะมี ต้องบอกแต่ว่าทุกเนื้อเนี่ยมีส่วนผสมอยู่แล้วนะครับสู่ทุกเนื้อเว้นทองคำนะครับเว้นทองคำนะครับ อ่ะโอเค นะครับทานข้าวด้วยขอบคุณครับขอบคุณครับก็มาทั้ง Facebook และ YouTube นะครับก็วันที่5นะครับวันที่5กันยาอย่าลืมนะครับวันที่5กันยาเรามีนัดกันนะครับ ก็ผมปลุกเสกประมาณ 5 โมงเย็นนะครับก็จะเริ่มแจกบัตรคิวนะครับเริ่มแจกบัตรเข้าร่วมพิธีหรือว่าแบบบัตรที่จะรับเหรียญนำฤกษ์เนี่ย เวลา 3 โมงเย็นนะหน้างานจะแจกบัตรประมาณ 1,000 ใบนะครับ1,000 ใบนะครับ 1,000 ใบนะครับก็มารับบัตรได้หน้างานนะ 1,000 ใบที่จะได้หน้างาน 1,000 ใบ นะหมดแล้วหมดเลยนะเพราะว่าผมก็จะแจกทางออนไลน์ด้วยแล้วก็แจกทางหน้างานด้วยแล้วก็ใครที่ได้รับก็ต้องมา1บัตร1ใบนะครับ1บัตร1ใบนะครับ ไม่มีซ้ำนะผมอยากให้ได้คนละเหรียญนะครับ อ่ะโอเคเข้าเรื่องเลยนะครับเข้าเรื่องเลยนะครับก็ วันนี้ใครอยากจะมาหาผมนะครับก็มาได้ที่ พันทิพย์กลางวานนะครับ ที่ไหนวัดไรครับโอ้โหไม่ได้ติดตามเลยนะ วัดลาดประคองธรรมนะครับวัดลาดประคองธรรมนะครับบางใหญ่วัดลาดประคองธรรมเดี๋ยวก่อนที่จะเปิดทำพิธีเนี่ยเดี๋ยวก่อนที่จะ ถึงวันเนี่ยผมก็จะ มีวิดีโอนะครับหรือว่าไลฟ์นะครับแจ้งข้อมูลข่าวสารก่อนว่าจะมีกี่เวลาวันไหนรับยังไงกติกายังไงนะครับ อ่ะโอเคนิยามนะครับนิยามก่อนเลยอ่ะผมจะพูดถึงนิยามคำว่า อยู่กับกงนะครับอยู่กับกงคืออะไรนะครับอยู่กับกงในภาษาเซียนเนี่ย ต้องบอกเลยว่า ภาษาเซียนเนี่ยคำว่าอยู่กับกงเนี่ยเป็นคำที่ เขาใช้คำว่าอะไรล่ะถ้าคำว่าอยู่กับกงเนี่ยมันก็เหมือนการพูดที่ ล้อเล่นหรือว่า พูดกันแบบ ใช้คำว่าพูดกันแบบเซียนๆหน่อยผมจะอยู่กับกงอยู่กับกงคือการซื้อพระมา แบบ ผิดราคาบ้างล่ะนะครับ อันนี้อยู่กับกงไม่ได้เกี่ยวกับอยู่กับเก๊นะคืออยู่กับกงคือเป็นพระที่ซื้อมาแพง นะแต่แพงแล้วขายไม่ได้ ก็คือ เขาเปรียบเทียบว่าคงจะอยู่นานนะครับกงเนี่ยเป็นคนเก่าแก่ นะครับ กงเนี่ยเป็นคนเก่าแก่นะครับกว่าจะได้ชื่อว่ากงเนี่ยต้องมีอายุอานาม ไปกับแฟนวันที่5เรารับก็1คน1ใบครับคุณจะมาใครก็แล้วแต่1คน1ใบ ก็กงเนี่ยเปรียบเสมือนคนเก่าคนแก่ในบ้านอยู่แล้วนะครับ ก็เวลาเขาซื้อพระมานะพวกเซียนหรือพวกค้าเนี่ย ที่ซื้อมาไม่ว่าจะแพงหรือถูกก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะแพงหรือถูกก็แล้วแต่ แล้วขายไม่ได้นานๆขายไม่ได้นานๆก็คือ เดินไปร้านนี้กี่รอบก็จะเห็นพระองค์นี้ เขาเรียกว่าอยู่กับกงนะครับอยู่กับกงก็คืออยู่นานนะครับก็คือ หมายความว่า ซื้อมาแล้วไม่ได้ขายหรือซื้อมาแล้วขายไม่ได้อันนั้นแปลว่าอยู่กับกง นะครับ บางคนก็บอกว่าโอ้โห นี่ไม่ใช่กงธรรมดาละกงคูณ2แล้วนี่นะครับอยู่กับ2กงเลยนะครับ ก็คือคล้ายๆเอามาแล้วขายไม่ได้ปล่อยไม่ออกไม่เกี่ยวครับปล่อยไม่ออกก็คือ1พระที่ ขายไม่ออกเนี่ยมันอาจจะเป็น พระเก๊นะครับซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับเซียนไม่ใช่ไม่ถือว่าอยู่ในภาษาเซียน นะครับเป็นพระเก๊ที่ขายไม่ออกยังไงคุณก็ขายไม่ได้เพราะว่าไป เจอคนที่เขาดูเป็นเนี่ยเขาไม่มีทางซื้อคุณอยู่แล้วพระปลอมเนี่ยพระเก๊เนี่ยนะครับแต่ความหมายของเซียนอยู่กับกงคือ ซื้อมาแล้วไม่ได้ขายนะครับกับซื้อมาแพงไปจนขายแล้วก็ต้องขาดทุน นะครับแล้วติดมือก็เลยไม่ขายนะครับเรียกว่าอยู่กับกงติดมือนะครับมันเป็นเรื่องปกติครับเซียนพระไม่มีใครเช่าพระแล้วขายได้ทุกองค์นะครับ แต่พระทุกองค์มีเนื้อคู่นะครับถ้าเป็นพระแท้เนี่ยขายได้แน่นอนแต่ต้องเป็นพระแท้นะ พระผมเนี่ยซื้อไว้ อยู่เยอะๆเนี่ยผมว่าผมมีพระเป็นแสนแสนองค์นะ ผมมีพระเป็นแสนแสนองค์ไอ้พระองค์ละ500 300 1,000 2,000 5,000เนี่ยผมมีเยอะมากนะผม เช่าพระเยอะมากนะครับ เดือนเดือนหนึ่งเนี่ยผมเช่าพระเกิน อย่างเมื่อวานเนี่ยผมเช่าพระไป เมื่อวานเช่าพระเพื่อนๆเอาเข้ามาให้ในสตูเนี่ยเมื่อวานเช่าไปประมาณ3.5 ล้าน เมื่อวานเพื่อนๆมีเพื่อนท่านหนึ่งผมเช่าเดี๋ยวผมจะเอามาให้ไลฟ์ให้ดูนะ มีสมเด็จโต นะครับรุ่น100 ปีชุดบิ๊กเลยนะครับชุดกรรมการใหญ่นะโคตรใหญ่ไม่ได้ใหญ่ธรรมดาด้วย แล้วก็ มีพระเยอะแยะมากมายนะครับมีพระเยอะแยะมากมายเมื่อวานผมเช่าพระเยอะมากเมื่อวานเช่าประมาณ3.5 ล้าน นะครับเมื่อวานเช่าพระประมาณ3.5 ล้านนะครับอุ้ยเกินสิเดี๋ยวก่อนนะ 2 ล้าน 1กับ 1.5 ล้านก็3.6 ล้านแล้วโอ้เกือบ4 ล้านเมื่อวานนี้ต้องมี4 ล้าน นะครับเพราะมีชุด200,000 300,000อีกนะครับเช่าทุกวันนะครับผมเนี่ยเช่าพระทุกวันนะครับแล้วผมเนี่ยไม่เคยกลัว สำหรับผมเนี่ยบอกตรงๆเลยว่าไม่เคยกลัวเรื่องอยู่กับกง ไม่เคยกลัว ผมขอให้ท่านมีพระแท้ผมซื้อผมเช่าไว้แล้วผมก็มาค่อยๆปีกย่อยขายพ่อค้าบ้างขายเซียนบ้างขายไลฟ์สดบ้างขายลูกค้าโดยตรงบ้างอะไรเนี้ยก็ผมก็มีช่องทางการขายของผมนะครับแต่พระบางอย่างนะครับมันก็ไม่ได้ขายได้ทุกองค์ นะครับมันก็มีบ้างแหละซื้อมาแพงเกินไปบ้างขายไม่ได้มันก็มีนะเป็นเรื่องปกตินะครับไม่มีใครรู้ทุกอย่างไม่มีใครรู้ทุกเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ผมซื้อด้วยความพอใจนะผมใช้คือ ราคากลางสำหรับผมผมบอกทุกครั้งว่าผมไม่มีราคากลาง แต่ผมรู้เก๊แท้นะครับราคาที่จะซื้อได้หรือไม่ได้เนี่ยผมใช้ความรู้สึกนะ แต่การดูเก๊แท้ใช้ความรู้สึกไม่ได้ นะครับต้องเก๊หรือแท้ต้องรู้จริงๆ แต่ผมต้องบอกว่า ถ้าเกิดว่าเรื่องราคาเนี่ยผมใช้ความรู้สึกนะผมคิดว่ามันน่าจะขายได้ แต่บางครั้งมันก็ผิด บางครั้งมันก็ผิดนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ คุณสุรัตน์มีคำถามอะไรก็ถามได้นะผมตอบให้คุณสุรัตน์ถามว่า สวัสดีครับอาจารย์โทนพอจะบอกได้ไหมหลวงปู่ทวดปี1012ทำไมเขาตี เป็นพระเก๊อยากให้อาจารย์อธิบายให้ฟังหน่อยไม่เห็นใครเขาตีเป็นพระเก๊ คือคุณเอาไปให้เขาดูแล้วเขาตีเป็นเก๊ถูกไหมก็แสดงว่าพระคุณเก๊จริงไงดิถูกไหม ก็แสดงว่าพระเก๊นะครับเอากาแฟด้วยนะ ก็แสดงว่าพระคุณเก๊แต่พระที่เขามีสร้างเนี่ย พระแท้ที่เขามีสร้างมันมีนะครับมันไม่ได้เกี่ยวเลยนะครับ ใช้เงินซื้ออดีตเพื่ออนาคตคำนี้ดีคำนี้ดีก็ซื้ออดีตก็ซื้อพระเครื่องอะครับ อาจารย์ครับเหรียญโชคดีหายห่วงเนื้อชนวนที่มีมวลสารตะกรุด เยอะๆใช่ไหมถูกต้องครับมีจริงๆแล้วเหรียญโชคดีเนี่ยมีมวลสารทุกเหรียญนะครับมีมวลสารทุกเหรียญนะครับผมเป็นคนเรือสร้างพระเนี่ยผมจะให้โรงงานเนี่ยใช้นะครับ เขาเรียกว่าชนวนมวลสารในการหล่อหลอมเนี่ย ไปทุกเนื้อนะครับไปทุกเนื้อ นะครับ ไปทุกเนื้อ ผมอยากให้พี่ดูสมเด็จวัดเกตให้องค์ครับ จะขายใช่ไหมล่ะจะขายก็ส่งมาใน ID Line นี่ไง TONE 8888ใส่ at sign ข้างหน้านะครับก็ส่งมาตามเลยเอาโทรศัพท์สแกน QR code ก็ได้ นะครับ ง่ายครับจริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับผมปกติผมเป็นคนสร้างพระเนี่ยผมสร้างพระน้อยมากนะ คือผมไม่ได้มีอาชีพในการสร้างพระนะครับแต่ผมสร้างพระทุกครั้งเนี่ยผมมีเจตนาที่บริสุทธิ์นะครับหนึ่งเลยเจตนาผมบริสุทธิ์ นะครับเจตนาผมเนี่ยบริสุทธิ์นะครับผมไม่ต้องการเงินเข้ากระเป๋าใดๆทั้งสิ้นผมไม่ได้เงินผมไม่อยากได้กำไรในการสร้างพระ ผมไม่ต้องการได้กำไรในการสร้างพระนะครับ นะครับ ผมไม่ต้องการ เงินในการผมไม่ต้องการกำไรในการสร้างพระนะครับ ชุดรูปบนไลฟ์คุณโทนรับเช่าไหมครับชุดรูปบนไลฟ์หมายความว่าไงไม่เข้าใจ พระที่อยู่หน้าจอเนี่ยเหรอรับเช่าทุกองค์นะครับคุณมีแบบนี้คุณมาขายผมได้เลย คุณมีแบบนี้คุณขายผมได้เลย นะครับ ผมเวลาผมสร้างพระเนี่ยผมจะมีเจตนาที่ชัดเจนนะครับในการสร้างครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันนะผมสร้างหนึ่งเงินผมไปไหนนะครับ ยอดจองนะถ้าผมปิดหมดนะครับถ้าผมหมดนะ ยอดจองผมจะได้ประมาณสัก6 ล้าน6 ล้านก็คือหักค่าใช้จ่ายแล้วเหลือน่าจะเหลือประมาณ6 ล้าน6 ล้านเนี่ยวัดเนี่ยผมจะบริจาคให้วัด3 ล้านในการไปสร้าง ศาลาบำเพ็ญกุศลนะครับแต่ถ้ามันได้เกินก็ให้หมดนะครับ แบ่งเป็น2ส่วนแล้วกันเอาง่ายๆแบ่งเป็นคือ 100% เนี่ย 50% ผมจะนำถวายวัดลาดประคองธรรมร่วมบุญด้วยกันนะครับก็คือไปสร้างศาลาบำเพ็ญกุศลส่วนที่2นะครับซื้อรถดับเพลิงรถพยาบาลรถกู้ภัยให้กับมูลที่สยามนนทบุรีงบประมาณประมาณ3 ล้านกว่านะครับ3 ล้านกว่าบาทนะครับเช่นเดียวกันนะครับถ้าวันนี้ คุณ จองพระกับผม เหรียญนั่งกวักโภคทรัพย์หรือว่าเหรียญเรียกลาภเนี่ยนะครับสิ่งที่คุณจะได้เลยคือคุณได้บุญแน่นอนและคุณได้พระ ผมสร้างทุกครั้งผมไม่เคยเสียดายชนวน วันนี้ผมเอาตะกรุดหลวงพ่อลุ่งตะกรุดหลวงพ่อพิงตะกรุดหลวงปู่เปลี่ยนนะครับไปหลอมรวมนะครับเพื่อจะอะไรเพื่อจะให้เนื้อชนวนนำฤกษ์มีมวลสารที่เข้มขังจริงๆนะครับเนื้อทุกเนื้อที่คุณจองมีมวลสารที่เข้มขังจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าวันนี้เดี๋ยวผมหลอมชนวนนะครับมีเยอะเลยแล้วมีเหรียญพระเกจิเยอะแยะมากมายที่เหรียญหนึ่งเป็นหมื่นๆแสนๆเนี่ยผมจะเอาไปหลอมรวมกัน นะครับเพื่อให้มวลสารมันเข้มขังนะครับให้มันเข้มขังนะครับแล้วก็คือผมเชื่อว่าเกจิในยุคโบราณเนี่ยเขาสร้างอะไรเขาทำอะไรเขาเชื่อความเข้มขังอยู่แล้วแต่วันนี้เราจะทำให้เข้มขังมากกว่านั้น นะเราจะใส่เข้าไปในชนวนเลยว่าเฮ้ยนี่คือความเข้มขังความศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะครับ กาแฟสักหน่อยนะครับ โอเคนะครับก็ต้องบอกว่าเพื่อนๆครับจริงๆแล้ว วันนี้ที่พูดเรื่องของ คำว่าอยู่กับกงก็คือ การซื้อพระมาแล้วขายไม่ออกอะไรนะครับเขาเรียกว่าอยู่กับกงแต่ต้องเป็นพระแท้นะถึงจะใช้คำว่าอยู่กับกงได้นะครับการสร้างพระของอาจารย์โทนเจตนาบริสุทธิ์บำรุงพุทธศาสนาสารประโยชน์ดีเนาะใช่ใช่ผมคือผมเนี่ย คุณลองคิดง่ายๆนะผมมีพระเป็นแสนแสนองค์นะครับผมมีพระเป็นแสนแสนองค์เนี่ยผมเอามาขายองค์ละ500องค์ละ1,000เนี่ย ผมก็ได้เงินกำไรมหาศาลแล้วนะครับผมไม่จำเป็นต้องสร้างพระเพื่อจะมาขายเลยไม่มีความจำเป็นเลย นะครับไม่มีความจำเป็นเลยนะครับ จองได้ที่ไหนจองได้ที่ ในไลฟ์นี้ก็ได้นะครับคุณเพียงคุณพิมพ์คอมเมนต์นะครับใส่รหัสก็คือเนี่ยตามนี้เลยเดี๋ยวผมเปิดหน้าจอให้ A02 เดี๋ยวผมใส่หน้าจอให้เผื่อเพื่อนๆคนไหนอยากร่วมทำบุญกับผมนะ นี่เอาหน้าจอนี้ไป นี่เลย นี่เลย นี่เลยนี่ คุณดูหน้าจอนี้เลย นะครับ A02 เห็นนะ A02 ชุดกรรมการมี5องค์มีเนื้อเงินมีเนื้อนวะนะครับมีเนื้อเงินนวะทองทิพย์ทองแดง5เหรียญเนี่ย 2,999 นะคุณพิมพ์ A02 เนี่ยคุณพิมพ์ได้เลยนะครับคุณพิมพ์ได้เลยสามารถนะครับสั่งจองได้เลยนะครับ ขอบคุณที่แสดงให้ดูเพราะผมไม่รู้ประวัติศาสตร์ คุณลุงโรจน์มาจาก YouTube ไม่รู้จริงๆแล้วไม่รู้ประวัติศาสตร์ก็ต้องศึกษานะ ประวัติศาสตร์เนี่ยสำคัญกับชีวิตเรานะครับประวัติศาสตร์เรื่องราวในอดีตเนี่ยมันสามารถปรับใช้ในปัจจุบันได้นะครับ อันนี้เลยนะใครอยากจะจองพระร่วมทำบุญกับผมอันนี้ร่วมทำบุญและร่วมอนุโมทนาร่วมกันนะครับ ร่วมทำบุญและร่วมอนุโมทนาด้วยกัน เงินทุกบาททุกสลึงทุกสตางค์นะครับจะนำไปใช้ในสาธารณกุศลทั้งหมดนะครับไม่มีหักผมไม่มีหักเข้ากระเป๋าเด็ดขาดไม่มีกำไรนะผมไม่เอาเงินที่ทุกคนอนุโมทนาเนี่ยมาใช้มาทำไม่มีนะครับเพราะตัวผมเองค้าขายผมกำไรผมมีกำไรผมอยู่ได้ ผมเติบโตด้วยความสามารถผมเติบโตด้วย กลุ่มลูกค้าที่ เช่าพระจากผมผมเติบโตด้วยความยุติธรรมนะครับ เราต้องมีพระ อาจารย์ ของอาจารย์โทนคนละ3องค์ ต้องมีพระของแค่มวลสารเดี๋ยวดูโอ้โหก่อนประเสริฐช่างเขียนนี่มันชื่อตีใหญ่เนี่ยตีใหญ่ยังไม่ตายเหรอเนี่ย ก็ก่อนประเสริฐช่างเขียน นะครับจองได้เลยนะครับสามารถจองได้เลยแล้วก็ถ้าใครจะโทรเพื่อจองพระเนี่ยเบอร์โทรตามหน้าจอเนี่ยโทรจองพระนะไม่ได้โทรถามพระ ถ้าโทรถามพระเขาวางสายคุณทิ้งคุณโกรธเขาไม่ได้นะผมบอกก่อนนะครับ เขาโทรจองพระเท่านั้นนะครับเขาโทรให้จองพระเท่านั้นเบอร์โทร 0952869508 เนี่ยโทรแค่จองพระนะแต่ต้องโทรมัน11 โมงไปแล้วนะออฟฟิศเปิดนะครับ เนาะโอเคก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูไลฟ์ผมวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมร่วมทำบุญกับผมเนาะโอเคครับเดี๋ยวเจอกันครับเดี๋ยวไปถึงโรงงานแล้วเดี๋ยวผมหลอมมวลสารระหว่างหลอมมวลสารผมจะให้ ดูมวลสารของผมเป็นแบบไหนบ้างมวลสารมีอะไรบ้างนะเดี๋ยวให้ดูกันวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ